รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไปลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ไปติดตามการบริหารจัดการขยะมูลฝอยและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยพร้อมมอบนโยบายเน้นให้ทุกภาคส่วนบูรณาการความร่วมมือภายใต้แนวทางมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม นายศักดาวิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อตรวจราชการและติดตามผลการดำเนินงานตามภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายอำเภอเมืองกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้การต้อนรับ ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่บ่อขยะเขาทองหมู่ที่ 5 ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองกาญจนบุรี ติดตามสถานการณ์และแนวทางแก้ไขปัญหาการจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมพร้อมรับฟังรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการบริหารจัดการขยะอย่างถูกสุขลักษณะและยั่งยืน โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำให้จังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งดำเนินการตามมาตรการตามนโยบายลดคัดแยกและนำกลับมาใช้ประโยชน์รวมถึงการส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางเพื่อแก้ไขปัญหาขยะอย่างยั่งยืนและลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ซึ่งหลังจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนตำบลแก่งเซียนได้รับความเดือดร้อนจากกลิ่นขยะแม้ว่าปัจจุบันไม่มีการนำขยะมาทิ้งหลังจังหวัดเข้ามาดำเนินการเบื้องต้นจะต้องเร่งหาแนวทางกำจัดขยะที่ตกค้างเบื้องต้นระยะสั้นอาจต้องปลูกพืชคลุมดินประเภทหญ้าแฝกตีนตุ๊กแกกระถินยักษ์เพื่อไม่ให้ขยะไหลลงสู่แหล่งต้นน้ำเกิดมลภาวะในลำน้ำและนำแนวทางแก้ไขปัญหาหารือทางวิชาการร่วมกับส่วนอื่นโดยนำเอาแนวทางของแหลมผักเบี้ยมาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป
สิ่งแรกคือไม่ให้มาทิ้งก็เป็นไปตามที่ผู้ร้อง หรือหลักวิชาการก็โอเคไม่มีการทิ้งเพราะที่ตรงนี้มันสูงเป็นแหล่งต้นน้ำประเด็นที่สองเนี่ยคือกำลังคุยกันว่าขยะที่ตกค้างอยู่เนี่ย เราจะกำจัดอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดมลภาวะหรือน้ำเสียลงไปข้างล่างเพราะที่ตรงนี้มันสูงนะครับ แต่ผมเห็นสั้นๆเนี่ยคืออาจจะเอาพืชมาปลูกคุมไปในบางส่วนนะครับเพื่อให้ดูดซับน้ำอะไรเงี้ยนะครับเช่นหญ้าแฝกนะครับเพื่อตีนตุ๊กแก กระถินนะครับกระถินยักษ์หรืออะไรครับเดี๋ยวคุยกันก่อน
จากนั้นนะคะได้เดินทางไปยังศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายอธิสารอินตราผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวต้อนรับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมทางนี้เพื่อรายงานผลการดำเนินงานและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นสำคัญได้แก่การบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมการบริหารจัดการน้ำและป้องกันภัยแล้งการจัดระเบียบพื้นที่ผิดกฎหมายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พร้อมกันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มอบนโยบายการปฏิบัติราชการแก่หน่วยงานในพื้นที่ โดยเน้นให้ทุกภาคส่วนบูรณาการความร่วมมือกันอย่างเข้มแข็ง ภายใต้แนวทางมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนให้ดีขึ้น และขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดตามนโยบายรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ